วันนี้เราจะมาเก็บข้าวโพดที่เราเพาะปลูกกันเป็นข้าวโพด เทียน แต่ข้าวโพดเทียนพันธุ์อะไรจะไม่แน่ใจ เก็บไปบ้างแล้วบางส่วนแต่มันเยอะ เราต้องไปเอาไอ้นี่มา นี่ ปลูกเองครั้งแรกนะเนี่ย เดี๋ยวเก็บแล้วเราไปต้มกินกัน แล้วก็จะแจกจ่าย คนอื่นด้วย เพื่อนบ้าน เป็นข้าวโพด ปลอดภัยไร้สารเคมี เพราะเราไม่ได้ใช้ เคมีใดๆ นี่หูฝักนี้ใหญ่ เมื่อวานพายุมาดูสิต้นล้มเลย ต้นหนึ่งจะมีอยู่ประมาณ2 ฝัก นี่ต้นนี้ มับ มันแก่ยังเนี่ย เอาไว้ก่อน มันโตไม่เท่ากัน เพราะว่าเรา ตั้งใจเราปลูกไม่พร้อมกัน ห่างกัน2 แถวต่อ1 อาทิตย์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ บางอันก็โตทันเพื่อน อย่างอันเนี่ยถัดไปนี่ แห้งแล้ว สังเกตจากเนี่ย หมอยมัน แห้งแล้วเก็บได้แล้ว หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็หักใหม่ปุ๊บต้มเลย ก็ได้ประมาณหม้อหนึ่งเต็มๆเป็นข้าวโพดเทียน ก็มีนี่เผลอเก็บก่อนเพราะว่าลมมันพัด เราก็ห่วงว่ามันจะไม่โต
มันไม่ใช่ข้าวโพดเทียนร้อยปะที่ซื้อมันเป็นพันธุ์อะไรนะ
ข้าวโพดเทียนพันธุ์อะไรไม่รู้แต่มันเป็นข้าวโพดเทียน
แต่มันจะมีสีม่วงๆเหลืองๆอะไรไม่รู้อะ น่ากินนะ เดี๋ยวให้ดูตอน ขึ้นเลยแล้วกันนะ
นี่เสร็จแล้วขึ้นมาแล้วได้หลายฝักอยู่เหมือนกัน แค่ประมาณ2แถวนะ2แถว แถวละ10ต้น ก็ได้ประมาณนี้มาเดี๋ยวลอง หวาน เหนียว แต่ร้อน อร่อย อร่อยมาก แต่มีความภูมิใจเล็กๆปลูกเอง เก็บกินเอง เหนียวนุ่ม หวาน อร่อย โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จการปลูกข้าวโพด ปลูกแล้วได้กิน ถือว่าใช้ได้ เยี่ยม